สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกา พามาชม อันนี้ไม่ใช่ไรอ้อยคอยรักใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้อ้อยตอ3
อันนี้ ต่อ3ครับที่เคยลงไปให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่ได้ใหญ่โตอย่างนี้นะ
ไม่
นี่ครับเดี๋ยวดูปัจจุบันครับผมเนี่ยสูง185แล้วผมยื่นมือไปยังสูงกว่ามือผมเลย
ตอนนั้นถ่ายไปผม
นี่ครับ
น่าจะพอๆกับผมนี่แหละ
เนี่ยครับตอนนี้2 เมตรกว่านี่ตอ3ครับ ตอ3แล้ว ระบบกอเป็นไงบ้างพี่
โอ้ก็ดูอะไรนะที่บอกว่า พืช
พืชไม่โกหกอยู่แล้วนะ
ไม่โกหกอยู่แล้ว
นี่อ้อยตอ3ครับพี่น้องครับ
ให้ดูเอา
ดูกอมั่ง นี่อ้อยตอ3ครับ พี่ศักดาใช้อะไรทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
ก็ใบหยกไงครับ ใบหยกก็ใช้ไป ครั้งแรกเลยตอนเนี้ยที่ว่าดินไม่ดีไง
ตรงนี้
ผมใส่ไปเลยอย่างเงี้ย3ไร่ผมใส่ไป ไร่ละ2กระสอบ
เนี่ยนะ
ใช่คือเราปรับเลยเราอยากรู้ว่าคือเราก็ปรับดินด้วยดูอ้อยด้วยมันเป็นยังไง
คือตอนนี้เห็นผลเลย
ใช่แล้วเราก็ฉีดกิ่งทองเข้าไป
โอ้โห
2 รอบ
ชัดเจนไหมแบบนี้ชัดเจน
ชัดเจน แล้วพอมันกระตุ้นขึ้นไปหน่อย เราก็ ใส่ปุ๋ยเค็มบางๆ เพื่อกระตุ้นความเขียวอีกนิดนึง
นี่ อันนี้ ดู นี่ตอ3นะ สังเกตนะครับ ป้องจะที เขาเรียกว่าป้องทีป้องตัน ต้นอวบใหญ่
ใหญ่
อย่างนี้น้ำหนักได้แน่นอน
เนี่ย
อย่างเงี้ย
วันที่แล้วอ้อยต่อสองได้แค่ไร่14 ตันกว่า
ครั้งที่แล้วนะ
ครั้งที่แล้ว
แต่ว่าลำขนาดนี้ไหมพี่ไม่ได้ขนาดนี้
ก็มีบ้าง
แต่ว่าน้อยนะ
แต่น้อย
แต่อันนี้ลำมันเสมอหมดเลยนะ
ใช่ ลำใหญ่แตกกอ
โอ้โห
แตกกอดีอ่ะ
อ้อยต่อ 3
ผิด จากตะก้อนมากเลย
อ๋อปิดกับมะกรก่อน
โอ้ก้อนมากก้อนก็ใส่ปุ๋ยเข็มก็ ครั้งแรกก็ไล่ละลูกครึ่ง ครั้งที่สองก็ ลูกครึ่ง เนี่ยดูดิ ยังไม่ได้แบบนี้เลย แต่เนี้ยใส่ไปยกนะสอง ไล่ละ2 ลูกแล้วก็ตามมาด้วยปุ๋ยเค็มไล่ละลูก
สองลูก รู้เรื่องเลย
ก็เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
นี่เพิ่งครั้งสองนะเดี๋ยวครั้งสามผมจะใช้ใบยกผสม กับ15ใบยก ลูกหนึ่ง ผสม15 3 ตัว10 โล ใส่รอบสุดท้ายรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงอีกทีน้ำหนักเท่าไหร่
อย่างนี้ประทับใจไหมเนี่ย
โอ้โหประทับใจมาก
โอ้โห นี่นะครับนี่คือผู้ที่ใช้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าว22 ไร่28 ตันกว่าหอมปทุมนี่ก็ของพี่ศักดานะครับ แล้วก็อ้อยตอมีทั้งตอ2ตอ3 ที่ใช้
แล้วก็อ้อยใหม่
แล้วก็สารพัดเลยทั้งข้าวโพดกระชาย นี่ครับคือเสียงยืนยันจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกจริงๆแร่ธรรมชาติครับ ความอุดมสมบูรณ์จะกลับคืนมาครับนี่คือผลลัพธ์ครับพี่น้องครับ ที่เขาบอกต้นพืชไม่โกหก
แล้วให้เดินดู
นี่ครับเดินดูได้เลยครับ โอ้โหนี่โอ้โหยิ่งก่อน